ก็นะครับสวัสดีทุกคนด้วยครับพวกผมนายพัฒน์นะครับอยู่ในช่วงอัปเดตข่าวสาร LineRangers นะครับก็ต้องต้องพูดก่อนนะครับว่าขอบคุณเพจ ที เค Ranger Game Zone นะครับที่ให้ที่ผมนำเสนอข้อมูลในวันนี้นะครับก็มาดูกันดีกว่านะครับกับเอ่อ Ranger เก้า ดาวนะครับตามที่ในเพจเขาว่าครับเขาบอกว่าอ่า Ranger เก้า ดาวนะครับจะเป็นร่างสีทองนะครับ แล้วก็มี Jessica ตัวเก่าที่แจกฟรีนะครับจะสามารถอัพเป็นเอ่อ Ranger เก้า ดาวได้เนาะ แล้วก็มีอ่า นี่ครับ เป็น บาวแสงมืดนะครับกับ Jessica จันทานะครับสามารถทำเก้าดาวได้สองตัวนะครับ โอเค ตำนานศักดิ์สิทธิ์นับพันปีนะผมบอกแล้วมันเป็น แนวแนวอียิปต์แนวฟาโรห์แน่นอนนะครับ ตอนนี้ครับประกาศจากเกม LineRangers นะครับ ก็หลังจากการซ่อมบำรุงฐานทัพวันที่สามสิบก่อนถึงการซ่อมบำรุงฐานทัพวันที่ยี่สิบเก้านะครับก็คืออัปเดตนะครับวันที่สามสิบนะครับแต่ว่าซ่อมบำรุงที่ยี่สิบเก้าเนาะก็นี่ครับ Ranger เก้าดาวนะครับจะมีบาวอนูบิสเพชฌฆาตเก้าดาวนะครับ Jessica บัสบัสเตดหรือเปล่าบัสเตดจันทาเก้าดาวนะครับ อันนี้ก็เป็นบาวแปดดาวขั้น hyper นะครับกับ Jessica แปดดาวขั้น hyper นะครับ ต่อไปก็คือเอ่อตัวนี้จะอัพเก้าดาวไว้ได้นะครับก็คือเซลลี่ฮอรัสสุริยันแปดดาวขั้น hyper นะครับจะอัพถึงขั้น hyper เนาะ ก็เนี่ยครับอีเวนต์ได้รับ Jessica เก้าดาวฟรีนะครับอ๋อสำหรับคนที่เข้ามาเล่นใหม่นะครับอาจจะยังไม่ได้นะคือ Jessica เก้าดาวเคยแจกเอ่อเมื่อเกือบเกือบปีแล้วนะครับว่าอันนี้เป็นแบบว่าเอ่ออีเวนต์ใหม่เนาะจะได้รับ Jessica เก้าดาวฟรีนะครับนี่ครับ ก็ step ที่หนึ่งนะครับก็คือ login ทุกวันนะครับจะรับ Jessica เนาะ อันที่สองก็คือเอา Jessica มาบวกกันนะครับให้มันเวลเวล max นั่นแหละเออไปก็คือเก็บเก็บเอ่ออุปกรณ์ต่างๆนะครับในการอัพ Jessica นะครับจาก หอสมุดนะครับที่จะอัปเดตใหม่เนาะเป็น stage ใหม่นะครับ เป็น stage พิเศษใหม่เออพูดงี้ดีกว่าต่อไปก็คือ step ที่สี่นะก็คืออัพเอ่อ Jessica นะครับเป็นเก้าดาวครับเพื่อรับรางวัลสุดพิเศษสุดหรู สุดหรูสุดพิเศษด้วยนะ <laughs> ก็น่าจะเป็นเอ่อกบ hyper หรือเปล่าเห็นมันมีกบ hyper ข้างๆนะครับไปครับเรามาดูทางตัวเกม Ranger ดีกว่าครับว่าเป็นไงบ้างเนาะ ตอนนี้ก็น่าจะยังไม่เปิดนะครับ นั่นแหละผมว่างั้น นี่ครับ จะซ่อมลงถึง สิบแปดนาฬิกานะครับหรือว่าช่วง หกโมงเย็นเลยนะแต่ผมว่าน่าจะมี late นิดหน่อยนะครับ ก็นี่ครับอัปเดตใหญ่นะครับมี Ranger เก้าดาวนะครับมี stage พิเศษใหม่นะครับ มีกำหนดการปลดล็อกดาวเคราะห์ประจำวันนะอืม ปรับสมดุลนะครับเปลี่ยนรายการจุดแลกเปลี่ยนนะครับอ๋อเปลี่ยนของหรือเปล่าแบบว่า เอาของใหม่มาอะไรเงี้ย ต่อไปก็ปรับรางวัลของ Ranger Pass นะครับอาจจะเพิ่มอะไรนิดหน่อยนะเพราะว่าเอ่อ Ranger Pass นี่ค่อนค่อนข้างค่อนข้างที่จะราคาสูงพอตัวนะครับประมาณสามร้อยกว่าบาทเนาะแล้วก็คือเพิ่ม stage แปดสิบเอ็ดถึงเก้าสิบในหอคอยอนันต์นะครับ อืมแล้วก็นั่นแหละครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ช่วงอัปเดตข่าวสาร LineRangers ในวันนี้นะครับอาจจะยาวสักหน่อยเนาะก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับบ๊ายบาย